เราก็จะทำลาบบักจองนะครับ ขั้นตอน เราก็จะทำลาบบักจองนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราก็ต้มปลาให้มันเปื่อย เปื่อยนะครับ พอปลาเปื่อยแล้วเราก็จะเอาออกมาจากก้างมันนะครับผม ก้างปลานี่เราจะไม่กินใช่ไหม
แม่
What? อันนี้ก็จะเป็นหมากจองนะครับ ที่เราเอาไปแช่น้ำนะครับผม แช่น้ำแล้วประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ พอมันบานออกมาเป็นแบบนี้ เราก็เอาในมันออกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อมันนะครับผม ก็จะมีมะเขือ หมากถั่ว แล้วก็หมากพริกขี้หนู หมากขี้หอยนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะเอาปลามาบดนะครับ
แบบขี้คร้านเนาะ
บดแบบถ้าทำแบบกินแบบง่ายๆ หรือว่าภาษาลาวเอิ้นแบบว่าคนขี้คร้านเฮ็ดหั้นนะ โอเค ก็จะเอาปลามาสับๆ บดๆ แบบนี้นะครับผม ขั้นตอนนี้เราก็ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปนะครับ ที่เราต้ม แล้วก็เหยื่อเทลงไปใส่นะครับ อันนี้จะเป็นขี้เหยื่อ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสด้วยข้าวคั่วนะครับผม แล้วก็พริกป่นนะครับผม ใส่เข้าไป โอเค นี่ แล้วก็โคเล โคเล โคเลให้เข้ากันนะครับผม อันเป็นว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ จากที่เราคนเสร็จแล้วครับผม เราก็จะมาเทใส่จานนะครับ ที่เราเทเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับ เราก็จะมาให้กรรมการเราซีมนะครับผม ทุกคนกรรมการซีมนะครับ มา เทเนี่ย
ถ่ายตอนเขากินนี่นะ มันจะลงกันที่เขาเฮ็ดเสร็จมาให้ขึ้น
บวงมาเฟิร์สนะคะมา บ่เผ็ดเด้อนี่เด้อ
โอเคครับผม ตอนนี้ก็จะซีมนะครับ ให้เชฟเฟิร์สซีมก่อนนะครับ เป็นจั่งไดล่ะ แซ่บปะ เออ บักห่านี่สมัคร